นมัสการครับอาจารย์ครับผม
เจริญพรจ้าเจริญพรพี่บุญพารวยเนาะกับทีมงานเนาะสุโขสุคน
ครับผมกับทีมงาน มาตามเลขตามเบอร์อาจารย์แล้วอาจารย์ว่าสิไปนั่งซ้ำ
นั่งซ้ำมาแล้ว
ไปอาจารย์
ไปมาเลยเด้
ไปแล้ว
ไปแล้ว
ไปนั่งแล้ว
ไปแล้ว
เป็นจังไดบัดนี้เอา เว้าจ้อเขาโลดนี่บัดนี้
ที่ เว้าสู่ฟังเนาะ
เอา
ก็ไปนั่ง ให้เขาบอกว่าเป็นฝันซะเนาะเพื่อความที่ว่ามันจะ
ครับผม
อันนั้นเนี่ยให้ว่าเป็นฝันไปนะ
ครับผม
นั่งไปบัดเนี่ย ลงไปในน้ำ
ในฝันในนิมิตหั่น
ในฝัน
ครับผม
ให้ว่าฝันซะ
ในขณะที่นั่งหั่น
ฝันซะ
ครับผม
มันสิผิดเฮา
คันว่าสินั่งมันสิคือสิโพด
แม่นฝันซะฝันว่าลงไปในน้ำนั่นน่ะ
ครับผม
น้ำโขง
ครับผม ลงไปหยังบัด
มันก็ลงไปนะไปนี่ล่ะถามเลขเพิ่นนี่ล่ะ
โอ้แล้วลงไปในน้ำโขงปุ่นน่ะ
จ้าฝันว่าลงไปเพิ่น
ในขณะฝันเด้อพ่อพี่น้องเด้อฝันเด้อครับเด้อในขณะที่นั่งสมาธิแต่ว่าหังฝัน
ฝัน ฝัน นั่นล่ะบอกเลยบ่
โว้ยบอกล้นแล้วเนาะอาจารย์ <laughs> บอกโลดบอกเดี๋ยวผมมีแนวที่เว้ากับ FC หลายอย่างหลายแนวอยู่แต่ว่าบ่เพิ่นว่าเฮ้ยสิบ่ทันบอกบ่
จ้ะ เอาไว้จักหน่อยบ่ให้นอนเสียงมึงจะขึ้นบ่แต่ว่าคร่าวๆนี่เพิ่นก็เว้าวางสิล่ะ มันเป็นจังซี่เด้อว่าซั่นนี่ได้ยินแว่วๆ
ครับ
แต่ว่าขณะที่เฮานอนเนี่ยคือว่าฝันอยู่เนี่ย
ครับผม
มีคนมาเอิ้นเฮา เอิ้นอยู่ว่าซั่นเอิ้นก็บ่ได้ยินอยู่เพราะว่ามันตึบไปแล้วเด้
โอ้มันตึ๊บ
มันตึบไปแล้วนะคือว่ามันมืดตึบไปบิ่งไปเลยจังซี่นะ
อืม
มันตึบนะคือว่าตึบนี่คือว่ามันมืดไปเบิดแล้วนะ
ครับผม
บ่ได้ยินหยังแล้วนะ
พอเข้าใจอยู่คันผู้นั่งสมาธิที่ฮู้จักว่าตึบเป็นจังได
ตึบเลย ตึบบ่เนี่ยห้วย มันเที่ยวเห็นว่าเอิ้นเฮาอยู่จังซั่นน่ะเฮาก็บ่ได้ยินเนาะเที่ยวเอิ้นอยู่ว่าซั่น พอออกมาขึ้นเพิ่นเอิ้น
อืม
พอออกไปนำมาละ
อืม
เพิ่นไปนำ ไปเป็นหมู่นำ
ไปเมื่อใดอาจารย์
ไปเมื่อคืนนี้
โอ้ผมก็ไปเมื่อคืนนี่บ่
อย่างนี้แล้วพอออกผู้นี้ได้นั่งอยู่นี่เด้
โอ้นั่งอยู่เนี่ย
แม่น
เนี่ยเอิ้นน่ะ
แม่นเอิ้นอยู่ว่าซั่นเอิ้นน่ะบ่ได้ยินดอกก็ยังว่ามันตึบแล้วมันฝันไปแล้วเนาะ
เอิ้น โอ้
เพิ่นละวางสิล่ะบอกเลยบ่
โอ้ยบอกโลดอาจารย์
เพิ่นละว่า
เดี๋ยวไอ้
บ่เขียนบ่คือจังใด
โอ้ยเขียนกันเดี๋ยวผมสิเขียนตัวหนังสือแปลดอกบัดผมตัดต่ออิหยังเรียบร้อยแล้วผมก็สิ
อ๋อครับครับ
เขียนตัวหนังสือแปล
จ้ะ
อันว่าเพื่อนว่า บัดลงไปนี่ ผู้ใดเป็นผู้บอกเฮาอาจารย์
ก็ยังว่าเพิ่นเอิ้นเนี่ยโยมเพิ่นเอิ้นนี่ล่ะเอิ้นว่า จานอยู่เนี่ยเอิ้นต้องหลายเทื่อจนว่าได้มาตีไม้เอาพุ่นนี่
โอ
จัง้หูเมื่อชิงนี่
โอ้ในขณะที่
เนาะฝันเนี่ย
ตอนนั้นเนี่ยเฮาฝันว่าเฮาได้ลงไปพุ่นน่ะ
แม่น
ได้ลงไปบาดาลนั้นบ่อาจารย์
ก็วางซะละเป็นน้ำขาวๆใสๆไปจังซั่นล่ะ
อืม
เย็นจ่อยๆเนาะลงไปข้าง
เห็นหยังบ่บัดนี้อยู่ใต้หั่น
เห็นแต่น้ำ
เห็นแต่น้ำ
แม่น
บ่มีไผอยู่หั่นจักคน
บ่มี
โอ้ย
ไปไสก็มีแต่น้ำ จังปังอยู่ล่ะเป็นน้ำเฮาไหลน้ำเฮาอยู่ซั่นล่ะอยู่ในแม่น้ำเฮา
โอ้
รู้สึกว่าอยู่ในแม่น้ำแต่ว่าเพิ่นน่ะกระซิบบอกว่าจั่งซี้เด้อ
ได้ยินเสียงในขณะที่อยู่ในน้ำมันได้ยินเสียง
แม่น
ครับผม
เพิ่นระว่าจั่งซี้ล่ะ86ว่าซั่นนี่
86
แม่น
สองตัวนะ
86 98ว่าซั่นนี่ว่าจั่งซี้ล่ะ
<laughs> 86นะ
แม่น
มันเลขตัวเก่าบ่แม่นบ่อาจารย์
เลขตัวใด
86ฮะ86นี่แหม
เลขตัวใดตัวงวดมังกรบ่
ครับแม่นบ่ฮึ
แม่นอยู่
แม่นบ่
ตัวเก่าบ่
3โอ้บ่แม่นตัวเก่าดอกเว้ยแต่ว่าเบิ่งแล้วมันอันนั้นนี่ซื่อ
ตัวเก่าอยู่บ่ แม่น
เนาะที่ตัวหนังสือเขียนที่มัน6ย้อนน่ะ
จ้ะ
6ย้อนตรง8
จ้ะ
เกี่ยวกันเนาะ
เที่ยวก่อน
ครับผม6มันย้อนตรง8 3ตัวได้ตัวใดมากกว่าอาจารย์เอาทวนให้จักบาทนี่
สามตัวนี่ก็คือตัวเก่าเฮาก็คือ ตัวเก่าเฮาก็คือ059
059
แล้วก็เลข5กับเลข6มันย่อนใส่กัน
เลข5กับเลข6อ๋อ
มันย่อนทั้งลุมอะนะ
มันย้อนทั้งรวมย้อนต่อเลข5ลงมา
แม่น แม่น
เป็นเลข 6ที่ว่า059
แม่น
069จังซี่ก็ได้
แม่น
หรือสิเป็น056ซะ มองมันย้อน
แม่นคันเฮาซื้อสองตัวก็
นี่จังได
เบิ่งเอาล่ะ05 09บ่แม่นตัวย้อนลงมาเลข4ดิล่ะ
ย้อนแยก4บ่ได้นี่
เลข4บ่เลข6หาเว้าเลย
แน่
เว้าผิดจำผิด
โอ้ยเนาะ
059ย้อนเลข 4 แม่นเด้เนาะ
โอ้ 059ย้อนเลข4
ที่เฮาลงหลวงก่อนเนาะ
โอ้ยครับขอโทษหลายๆผมก็จำบ่ได้ที่ผมทายแล้วก็ลืมไปเลยดิ
นั่นล่ะ
พ่อพี่น้องก็ลองพิจารณาเด้อผู้ฉลาดปราดเปรื่องผู้มีหัวคิดว่องไวก็ได้ คันเบิ่งคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาพ่อพี่น้องคันผู้ใดได้เบิ่งคลิปก่อนหน้าที่ผมสัมภาษณ์อาจารย์เนี่ย เบิ่งแล้วนะครับแล้วก็มาเปรียบเทียบกันคำเว้าคำจากับอาจารย์ ของ คลิปนี้นะครับแล้วก็มา คอมเมนต์ใต้คลิปมา ว่าเห็นน่าจะเป็นประมาณใด วิเคราะห์ซอยกันครับผมหลายหัวดีก็หัวเดียวหลายคน มี ซึ่งท่านที่ฉลาดทุกท่านนี่ละผู้ที่หัวดีผู้ที่ข้อเลขข้อเบอร์เนี่ยก็ลองมาวิเคราะห์ซอยกันว่ามันสมควรที่เปลี่ยนจังใดเลขนี่ ถ้าลักษณะนี้ถือว่ามันเปลี่ยนปัญหาอยู่ดิอาจารย์เนาะ
เป็นปัญหาอยู่
เพิ่นให้มาเป็นปัญหาอยู่ดิ เนาะเพิ่นให้ อันไหนก่อน
059เลข4
059เลข4ย้อนอยู่ตรงเลข5 ย้อนไต่ลงมา
แม่น จ้ะ
เนาะ
จ้ะ
นี่ซ้ำเพิ่นให้ปัญหา
บ่
เนาะซ้ำเพิ่นให้ปัญหานี่ลักษณะนี้ เนาะแต่ว่าเฮาสิตีแตกจังไดกะอาศัยผู้
แต่ว่า
เพิ่นหัวดีนะผู้เบิ่งคลิปเฮาอยู่ตอนนี้ผู้หัวดีก็มีดิ
บ่
ทั้งเบิ่งทั้งหัวเดี๋ยวนี้นะหัวดี
<laughs> สาธุเนาะเบิ่งแล้วก็ขอให้อารมณ์ดีๆแน่สินะ
ครับผม
คือว่าล่ะเบิ่งแล้วก็เป็นแบบว่าก็พิจารณากันจังซี่นะ
ครับผม
มักก็จัดคือว่านะบ่มักก็อันนั้นล่ะเนาะก็คือว่าล่ะ
ครับผม
นะ
บัดนี้ตามดุลพินิจอาจารย์แล้วอาจารย์ มีความคิดเห็นว่าอย่างไรครับคันลักษณะนี้ครับ
เอาจังซี่ก็ยังบ่ฟ้าว นั่นขอให้เป็นใกล้ๆมื้อได้บ่
ใกล้ๆมื้อ
แม่นคือยังเห็นบ่งวดว่าหันเฮาก็พลาด
ครับ
คือเฮาก็พลาดอยู่งวดว่าหัน ก็คิดว่าอยู่ย่างไปย่างมาเลขมันสิบอกบ่091 091อยู่
ครับผม
ยังว่าสิไปตาม
ที่ จริงแล้วนะเนาะ เลขศูนย์น่ะ กับเลขหนึ่งนั้นเป็นตัวเดียวกัน
บ่
รอแล้วนะตามหลักว่าอีพ่ออีแม่ปู่ย่าตายายเพิ่นเคยสอนมาวางสั่นเด้คันสิเป็นเสี้ยนเลขเนี่ย ถ้ามีเลขศูนย์ต้องอย่าลืมซื้อเลขหนึ่งติดนำเพิ่นวางสั่นเด้
อืม
คัน เห็นเลขเจ็ดนี่ก็อย่าลืมซื้อเลขหนึ่งคือกันศูนย์กับหนึ่งเจ็ดกับหนึ่งนี่เป็นตัวเดียวกันเพิ่นวางสั่นให้ซื้อแทนกันไว้นะเพิ่นวางสั่นเด้
อืม
หานะมันผมวางสั่นซะบ่อยากเปลียงเงินนี่ล่ะอาจารย์
อืม
อยากเทื่อนตัวเดียวแคนๆให้มันตึกโป้งนี่เฮ้โลดสั่นตัว คันเฮาตีไปหลายมันได้สิลงทุนหลายแน่นบ่ สั่นแล้ว ก็เลย บ่เชื่อผู้เฒ่าคนสุดท้ายเว้าคำผู้เฒ่าแล้ววันนี้สองตัวนี้ อาจารย์มีความคิดเห็นว่าอย่างไรสองตัวที่ไปนั่งซ้ำครับผม
ยังบ่คักใจนะ
ยังบ่คักสิไปนั่งอีกอยู่บ่อาจารย์นี่
ยังบ่คัก สิไปอีกยังข้องใจอยู่เด้
โอ
เพราะว่า
้
เขาเจ้าเอิ้นนะฟ้าวขึ้นมานะปัญหามันน่ะ
ครับผม ครับ
กำลังว่าฝันไปแล้วฝันว่าลงไปแล้วบัดนี้ มาเอิ้นนี่แล้วพอออกนี่แล้วมาเอิ้น
ครับผม
ปลุกให้ตื่นจังซี่แล้ว มันตึบไปแล้วเนาะบัดนี้ ได้ยินแต่แว่วๆมาจังซี่ล่ะแต่ว่าก็อย่าฟ้าวดอก เนาะ
ครับผม
แต่ว่าที่แน่ๆเฮาก็เอาตัวเก่าเฮาล่ะบ่เปลี่ยนดอก
ตัวสองตัวนี้จะฟ้าวก่อน
แม่นอย่าฟ้าว
บ่
แม่นหรือว่าจั่งใด ให้
กะแล้วแต่เพิ่นสิใช้ดุลพินิจเอาคันเพิ่นถูกหูเพิ่นว่าซั่นเนาะถูกใจเพิ่นกะผู้สิลงทุนก็บ่เป็นหยังก็ลงทุนได้โลดคือกัน
เบิ่ง จ้ะ จ้ะ
เนาะแต่ว่าก็คันผู้ว่าโอ้ถ้าเบิ่งอาจารย์ว่า โค้งสุดท้ายรอบสุดท้ายเนี่ยไปนั่งเที่ยวสุดท้ายสิเป็นตัวใดซะแท้ว่าซั่นกะ
มานี่เด้อโค้งสุดท้ายเด้อ
ครับผมมาอยู่ตัวอาจารย์มาอยู่
มานี่
โค้งสุดท้ายเอาสุดท้ายปานใดก่อนหวยออกจักชั่วโมงจังซี่บ่โค้งสุดท้ายปานนั้นบ่
โอ้ก็บ่ล่ะ <laughs> ก็ก่อนมื้อหนึ่งก็ได้ดอกบ่เป็นหยัง
สุดท้ายและท้ายสุดเนาะอาจารย์
จ้ะ
เอาสรุปว่าสองตัวเฮาได้ตัวใดอาจารย์มั้ย
สองตัว
ครับสองตัวที่เห็นว่าเพิ่นมาบอกหนึ่งเห็นไหม
เพิ่นบอกเคยใช่เพิ่นฮ้องใส่จังซี่นะ
ครับ
ได้ยินอยู่ในน้ำเพิ่นฮ้องใส่เฮานี่ หากบ่เห็นคนนี่ก็งวกหาอยู่ผู้ใดมาฮ้องใส่จังซี่
ครับผม
วนซ้ายแยกซ้ายแยกขวาก็ คือบ่เห็นผู้ใด
ครับ
คือมาบอกว่าจั่งซี้ซั่นเนาะ ก็ยังว่าอยู่นะ แต่ว่าให้
น้ำ
ขอเวลาจักหน่อยน้ำก็หนึ่งบ่
ครับผมน้ำกระนึ่งเหรอเนาะกำลังว่าสิวางซั่นอ้าวแปลว่าอาจารย์อ่านใจได้ได้ตัวนี้
แม่น บ่ล่ะ
แม่นธรรมดาตัวนี้ผมกำลังว่าสิอ้าปากเว้าดิอย่าลืมน้ำเป็นหนึ่ง <laughs> สิว่าเนี่ย
เพิ่นก็ตีจังซี่นะน้ำก็เป็นหนึ่งอยู่นะคันเฮาลงไปน้ำน้ำก็เป็นหนึ่งพระก็เป็นแปด
ครับ ครับ พระเป็นแปด
แปด คันเก้านี่ก็คือพระพุทธรูป
ครับ
พระนี่คือแปดคือเจ็ด
พระสงฆ์เป็นแปด
พระสงฆ์ จ้า
น้ำเป็นหนึ่ง
จ้า
เนาะพระพุทธรูปนี่เป็นเก้า
เป็นเก้า
แต่ว่าเลขที่เพิ่นเว้าใส่หูนี่ตัวใดก่อนอาจารย์
เพิ่นวางใส่89เด้อ
89
89 68ว่าจังซี่นะเอาโลดว่า
โอ้สิมาปน เริ่มสิปนกันแล้วบัดนี้หนึ่งใช่แล้วเนาะ
แม่น
168เป็นสั้นบ่อาจารย์189เป็นสิบ่
แม่น
เนาะ น้ำจังไดก็ต้องมีเข้าแล้วล่ะคือว่าเนาะอาจารย์
แม่นเพราะว่าลงไปน้ำเด้
ครับ
ลงไปน้ำโขงนั่นล่ะ
เอาไปเอามาหัวล้านลื่นคู่แล้วผู้มาสัมผัสก็ได้เอาเขาว่าเป็นหยังก็แล้วแต่พ่อพี่น้องใส่ดุลพินิจเบิ่งเด้ออันนี้ก็เพียงแต่แอด ออกความคิดเห็นซื่อๆดอกว่าเอ๊ะน่าสิเป็นจังซั่นจังซี่บ่จังซี่ซื่อ นะครับอันนี้แอดก็บ่ได้ฟันธงว่าต้องเป็นตัวนี้เด้อลักษณะนี้ต้องเป็นตัวนั้นตัวนี้ก็บ่ได้ว่า
จ้ะ
อาจารย์เพิ่นก็บอกว่ารอบสุดท้ายโค้งสุดท้ายก่อนวันออก1วัน
ค่อยมาเอาเนาะ
อาจารย์เพิ่นสิฟันให้ความชัดเจน
จ้ะ จ้ะ
เนาะอาจารย์เนาะ
แม่น
วันนี้เป็นในทั้งหลังคาเฮา
หลังคาก็เขาเจ้าก็ขึ้นเหล็กแล้วเลยล่ะ
ขึ้นเล็กแล้ว
เดี๋ยวอีกชั้นที่สอง ชั้นที่สองนี่ก็แล้วปึ๊บก็มุงแล้วเด้บัดนี้
ครับผม
แต่ว่ามันคือยังบ่ค่อย มีเงินซื้อสังกะสีแล้วล่ะ
เอาค่อยๆไปอาจารย์สังกะสีสิใช้งบประมาณหลายปานใดค่อยสิมุ่งเสร็จสรรพเรียบร้อยอาจารย์
สังกะสีนี่นะตีไว้นี่ คันเมตรละตารางเมตรละ115 บาทนะ115 บาท
โอ
ทั้งหมดมัน
้
เท่าใดล่ะ จากตารางเมตรเป็นไร400บ่400 ตารางเมตร เป็นเงินจักบาท คันเฮาตีร้อยละ ตารางเมตรละ115 บาทนะคูณมึงดู
115บ่
คูณมึงดู
400,000 กว่า
บ่ฮอด หาเว้าหลาย
บ่ถึง
แม่นบ่
ไล่มึงว่าฮอดแสนบ่ ผมว่าบ่
400 คูณ 1
เอาคูณครับบ่ต้องมาคิด
โทรศัพท์กำลังเปิดเครื่อง
โอ้ยเนาะ
เอา เนาะ100กับหมื่นนั่นบ่ล่ะ
100ก็หมื่น
100กับหมื่น40,000กว่า
40,000กว่าได้บ่
ครับผม40,000กว่าบาทแม่นบ่
มันคือถือมันแม่นบ่มันคือถือ
มันคือสิถูกแท้บัดนี้
แม่นหลังบักใหญ่พุ่นน่ะ บ่แม่น
400 ตารางเมตรแม่นอยู่บ่หรือจังไดอาจารย์โอ้ย ยังผมก็คือปึกแท้
คิดง่ายๆก็คิดว่าบ่ต่ำกว่าแสนดอกเนาะ
ครับผมเอาตีไว้ทั้งแสนหนึ่งล่ะทั้งหลบทั้งอิหยัง
แม่น
ทั้งหลบทั้ง
ทั้งน็
จัวทั้งเป็นลมเป็นไส้อิหยังทั้งสุอย่างสุแนวเนาะอาจารย์
อตยิงน็อตหยังนำจังซี่ก็ประมาณแสนหนึ่ง
ครับผมเอาตี ไว้แสนหนึ่งเนาะ
แสนหนึ่งนี่ล่ะ
เอา ผู้ใจบุญทุนท่านเพิ่นฟังคลิปนี้แล้วเพิ่นก็สิ ป้ากล่องระบาดเฮาก็ยังทำงานอยู่บ่เพิ่นก็มีผู้โอนมาเรื่อยๆ5
เฮ็ด
บาท10 บาท
โอนมาอยู่มื้อนี้ อันคุณโยมเพิ่นโอนมาแต่พัทยา
ครับผม
เพิ่นอยู่พัทยาพุ่นล่ะอยู่ชลบุรีล่ะ
ครับ โอ้
เพิ่นโอนมาเพิ่นบอกว่าอัน ให้สิซื้อนี่ล่ะแผ่นเนี่ยแผ่นมุงหลังคานี่ล่ะ
โอ้แผ่นอลูซิงนี่บ่อาจารย์
แผ่นอลูซิงเพิ่นโอนมาให้ 30,000 พุ่นดิ
โอ้นั่นเห็นบ่
มื้อเช้านี่ล่ะเพิ่นก็โทรมาบอกอยู่
ครับกระจอเขาเต็มที่แล้วตัวสั่น
แต่ว่าเพิ่นบ่ออกชื่อออกนามดอก
โอ้เพิ่นบ่อยากออกชื่อออกนามเนาะโอ้กอนุโมทนาสาธุนำเด้ออีพ่ออีแม่ผู้ใจบุญทุนท่านเอื้อยอ้ายน้องนุ่งลุงป้านาอา
จ้ะ
สุขูสุคนที่ได้ร่วมเฮ็ดร่วมสร้างศาลาปฏิบัติธรรมนำกันทางวัดป่าซาบ้านจอมศรี กับพระอาจารย์สุรพงษ์เพิ่น
จ้ะ
อันนี้ก็ใกล้สิแล้วแล้วล่ะครับพ่อพี่น้องคันมีหลังคาแล้วก็คือสิ ถือว่า
ค่อยๆไปเนาะ
ถ้ามีหลังคาแล้วนี่ถือว่าแปรแล้วเด้เพราะว่าศาลานี่บ่ได้แอมคือเฮียนเด้
จ้ะ จ้ะ
เนาะ
แม่น
อาจารย์ส่วนมากสิเป็นโล่งมันว่าอาจารย์
สิเป็นโล่ง
ครับผมแต่ว่าทั้งหลังก็สิปิดไว้ก็แต่ทั้งหลังเนาะอาจารย์เนาะ
ปิดไว้ จ้ะ
มันสิมาหนักอยู่กับเบื้อง
แม่น
ครับผมปูกระบงกระเบื้องครับ
กระเบื้อง ก็สิแพงแน่เนาะ
ครับผมกระเบื้องก็สิแพงแน่ คันเฮาบ่มีกระเบื้องปูเฮาก็ เอาหาแนวอื่นปูเนาะอาจารย์
เอานี่ล่ะปู่
กะนั่นเด้แผ่นอีหยังน่ะแผ่นเป็นพลาสติกเห็นบ่เขาปูเห็นบ่คือจังปาเก้ปูจื้อเป็นแผ่นพลาสติกดิ
มันกุ้มดนอยู่บ่
โอ้โดนดิอาจารย์ แต่ว่าใส่กาวดิท่า มันสิประหยัดลงเลยอันนี้
มันสิฮอด10 ปีอยู่บ่
โอ้10 ปีนี่ว่าแหม3 ปีนี่มันก็สิเริ่มโพ่งแล้วตัวหั่น
ก็ยังว่าตัวมันก็สิเที่ยวเปลี่ยนจังซั่นตัว คันเฮ็ดกระเบื้องไว้แล้วมันแล้วแล้วนี่
ครับผมโอ้เอาดีๆเที่ยเดียวเนาะอาจารย์เนาะอ่ะ
จ้ะแม่น
วันนี้เลขเบอร์ก็ได้แล้วเด้อพ่อพี่น้องเด้อกับพี่หน้าเบิ่งคลิปนี้ก็ได้เบิ่งคลิปให้จบแล้วก็จับใจความให้ดีๆผู้ใดมีความคิดเห็นยิ่งไงกัน คอมเมนต์ใต้คลิปมาครับผมจะแบ่งปันแนวทาง แบ่งปัน เอาง่ายๆว่าแบ่งปัน ความคิดความอ่านกันเนาะคาเทียได้โชคได้ใช้น้ำกันคาเทียนี้มีโอกาสได้เฮ็ดได้สร้างทาง ศาลาปฏิบัติธรรม วัดป่าช้าบ้านจอมศรี
ค่ะ
นะครับ เอาบัดนี้ก็ที่รบกวนอาจารย์ซ้ำนี่เลขเบอร์ก็ได้แล้วเนาะอาจารย์เนาะขอบคุณอาจารย์หลายๆครับผมครับ
ครับก็ สาธุสาธุเนาะครับ FC สุขุสุคนเนาะสาธุ
ครับผม